เออ บัวโอ้โห
โอ้ อายทวนทวน
อู๋ฮวกครับบื้อ พี่อ่ะพี่น้องเอ้ยตัวเงียบงามครับ
ต้องสดจั่งซี้ สดเลยเด้อพี่น้อง
มาครับพี่น้องครับอู๋ฮวกครับมื้อนี้เออ บัวโอ้โห
โอ้ อายทวนทวน
เอา
ฮ้อนๆเลยเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า
สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนที่กันหอดสู้คุณสุขคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ๋ยจุผักจ้า
มาครับพี่น้องมาหนึ่งอู๋ฮวกครับอู๋ฮวกครับบื้อ พี่อ่ะพี่น้องเอ้ยตัวเงียบงามครับ มาครับแซ่บๆกันครับ หืม มามาพี่น้องมา
อ้างเอา ไปห้องนั่นน่ะพี่น้อง ฝนดีเด้พวกเนี้ยน้ำไหม
หมกหมกครับพี่น้อง
ต้องสดจั่งซี้ สดเลยเด้อพี่น้อง บ้าจับ
น้ำมาละครับ
อืมโดนหลายๆ เด้อจ้ามาเด้อ หูหมอมึง โอ้ พริก
ป่งตรงเลย
ห่วงคือกัน ห่วงไปให้เข้าใจ
เต็มมือแล้ว เอาไปอีกตัว
แตงคือขม อีตัว ไปใส่เป็นงา มันจังหอมค่ะมันว่า มื้อนี้อู๋ฮวกซดน้ำ อู๋ฮวกน้ำใส
อ๋อฮะ
พริกเนี่ย เป็นจั่งใดอู๋ฮวก โอ้รสชาติพี่น้องฟังแหน่คือกินคักกินแหน่แท้
แซ่บพี่น้องรู้ไหม
จำเลยเขาใหญ่ เรียกว่าแซ่บนะกินเอากินเอา ตุ่มกินเลยพี่น้อง หมกมันสิหอมไปอีกแบบหนึ่ง หอมใบตอง โอ้ แซ่บของแท้ มีคำอื่นดอกพี่น้อง มันแม่นของฮ้อนดีคักกว่านี้ แข้งของเขา แข้งเขากินได้ติ
แซ่บพี่น้อง
แซ่บเรื่องเขาหมดกล่องพี่น้อง ร้านเด็กแข้งของเขากิน ของงัวน้อยสองตัวนี่มาป้องไหน ง่อมง่อมมาก อิ่มแล้วเดี๋ยวแต่บอกพริกกวางเอเล่ ว่าไป
เดี๋ยว มันอิ่มอยู่
เดี๋ยว สิว่าปิดกล้องเขารัดกันก็ต้องถามมันก่อนตัว ตัวมาบ่พริกมัน โตก่อนซั่นข้อยย้านเจ้าบ่อิ่ม
อ๋อ
แต่จังว่ามันมาป่องได้ นิดหน่อยสองอันนี่ซั่น อื้อ เอาพริกมาพี่
มาเล่นกินกล้วย
เอ้า
เว้ย
<laughs> ยังเบิบๆขึ้นมา
ไปก่อนไปก่อนไป
อย่าอย่าอย่า หยุดกล้องผมแม่ดิ
อืมแซ่บครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก็เห็น
ปิดได้ไป
เดี๋ยว
ยันเขาหนีสนุกว่า เปิดไว้สามมื้อยังว่าทันหนีอยู่
ชักแล้ว ครับพ่อ มาแย่งเหมือนกัน
เจ้าสิหนีติปุ้ย
เบิ้งเลยนะพี่น้อง
<laughs> พี่น้องเห็นว่าบุโอ้เนี่ย
บ่เห็น
<laughs> ลูกน้องหลาย
อาจารย์ก็ขอขอบคุณขอบคุณด้วยครับรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับแซ่บแซ่บพี่น้องเลยอ่ะคลิปนี้ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง